สำหรับผู้ที่เกิดในราศีเมษนะครับถือว่าเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นราศีที่ดาวมฤตยูเนี่ยเข้ามาสู่ดวงของคุณนะครับแต่ก็ย้ำเสมอนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยมีโอกาสนะครับเป็นข่าวดีสำหรับชีวิตได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเรื่องเงินหรือแม้กระทั่งเรื่องของความรักก็ตามนะครับแต่อยากให้เป็นปีที่ชาวราศีเมษนั้นนะครับวางแผนชีวิตนะครับให้เรียกว่าเพียบพร้อมในทุกๆเรื่องนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการเปลี่ยนแปลงแบบที่เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องกระทันหันเนี่ยมีสิทธิ์จะเกิดขึ้นกับตัวคุณได้นะครับและช่วงที่เป็นเหมือนกับรอยต่อของดวงดาวเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่สำคัญนะครับมันทำให้เราอาจจะเกิดความอึดอัดเรื่องหงุดหงิดใจนะครับเรื่องสับสนวุ่นวายใจนะครับแต่ถ้าหากคุณได้ทราบถึงทิศทางนะครับในเรื่องของอนาคตหรือว่าแต่ละเดือนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเชื่อว่าโอกาสที่ราศีเมษจะเป็นราศีที่มีความสำเร็จนะครับมีความมั่นคงความก้าวหน้าในเรื่องของการทำงานที่ดีนั้นก็มีสิทธิ์จะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันครับ